สุดท้ายฉัน
Baby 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 baby
ให้
คิดถึงเธอ
ยังไม่ได้คุมเลย
ยังไม่คิด
ไม่ทันไม่ทันแล้วคิดในใจว่าพี่ปุ้มไม่เรียกก็ไม่ก็ไหล
ได้เปล่ารู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ Oh baby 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 baby
baby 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 baby
baby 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 baby
เออประสานกันได้นะเข้ากันอ่ะ baby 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 baby
baby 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 baby
baby
และที่ทำ
เราได้เธอหรือเราเข้ากันได้
ยังไม่คิด no จากชีวิตกลับมาได้เปล่าได้เปล่าได้รู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ oh baby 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 ฉันคิดถึงเธอ
ว้าย
หล่น
เออประสานดีกว่าแต่เอาส่วน baby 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 baby
สามสามคำ
baby baby เออ
baby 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 baby
และไอ้ตรง baby เดี๋ยวอ่ะ
baby baby
Oh baby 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 baby
ฉันคิดถึงเธอ
แต่ยังดีใจจังเลยเฟรมอ๋อแล้วมัน
น่างงตลอด
นี่
จะมาได้หรือเปล่า
ได้เปล่ารู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ oh baby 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 baby
ฉันคิดถึงเธอ
แต่ต้องพร้อมต้องพร้อมกันนะคำว่าฉันคิดถึงพี่พี่พี่อยากให้ baby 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 baby
baby
baby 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 baby
baby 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 ฉันคิดถึงเธอ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ฉันคิดถึงเธอฉันฉัน
อันจริง
baby baby baby
ฉันคิดถึงเธอ
baby
ฉันคิดถึง
baby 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 baby
ฉันคิดถึง เธอ
ได้ได้ได้
ได้ได้
แล้วขึ้น แต่แต่หนูลากยาวลงเลยเฉยๆก็ได้ แล้วเดี๋ยวน้องเขาขึ้น
Baby baby baby
ดีนะ
baby
แล้วเต้เหรอเนี่ยมันจะเป็นไง
Baby,
สามสี่ baby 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 baby
ฉันคิดถึง
เธอ
เธอ
อ่ะพูดค่ะพูดค่ะ
อ่าโอเค
ได้ยินป่ะ
โอเคครับ
ได้เลยแบบเต้โฮอ่ะ
เออแต่เต้โฮไว้ให้น้องก่อน
Baby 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 ฉันคิดถึงเธอ
เออพี่แดงขอบคุณค่ะ
จบด้วย
คุณครูมันทุกอย่างหล่นเข้าใจป่ะเข้าใจอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่นเยอะ มันสูงอะ
มากเจ็บแล้วตายแล้วตอนนี้
พอละพอละพอก่อน
พอเหอะพอพอ
อีซี
เอา
เดี๋ยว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 รีบไปนั่นมาให้
ครับ
เฮ้ยเราตัดสินใจเอาเอา C sharp แหละแล้วต่ำไป
sharp แล้ว sharp อยู่แล้ว
เอาอะไรจะได้บอก
C sharp อยู่แล้ว
C sharp
นะเดี๋ยวตอนต่ำมันต่ำ
เดี๋ยวต่ำไปมันก็อาจจะ
ไอตอนแรปเนี่ยเป็นตัวเองแบบเมื่อกี้ก็ดีนะ
ครับ
คือแบบดึงบ้างอะไรบ้างอะ
โอเคครับ
ให้ให้มันไม่มันจริง ๆ มันไม่ได้แรปแบบคล็อกเป๊ะอะมันเป็นเหมือนคำพูดกวนๆอะ
ครับ
นึกออกปะเพราะฉะนั้นแบบสมมุติว่าในขณะที่เต้เออเฟรมพูดเต้อาจจะเออใช่เออวะอะไรเงี้ยเนื้อว่าเอออืม
อ๋อแทรกเข้าไป
อะไรเงี้ย
พี่เต้เอายกทรงมาเล่นวันนี้ยกทรงแรงอยู่นะ
เนี่ยพวกเนี้ยชอบคิดแบบถูกถูกถูกเอาเลยลูกเต็มที่
โยนให้พี่เต้เลย
เอา
พี่
อะไรกัน
ไม่เอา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 กวนมาตั้งแต่ต้นเลยนะ
ครับ
แล้วจบตรงเนี้ยมันจะแบบสรุปเอาแบบนี้เบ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 ้เนี่ย
Baby
baby สามสี่
Baby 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 baby
ดีนะเบ้เนี่ย
เดี๋ยวหาคีย์ก่อนโน้ตอะไร
อันแรกไปตกลงด้วยนะพรุ่งนี้ขอสรุปด้วยนะ
เออพรุ่งนี้ขอสรุปพรุ่งนี้ขอดูนะ
สรุปไอ้อันแรกด้วยนะ
ได้ครับ
เอออันแรกที่แบบ
โอเคครับ
ตอนนี้ที่
ตอนนี้
เดาหลบ
เซ็กซี่เซ็กซี่
ตอนนี้มีแต่ได้ยินเลย ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการคีย์ให้ C sharp นะครับ
ครับขอบคุณครับ
คิดไม่ผิดจริง
ชีวิตกลับมาได้ป่ะกลับมาได้ป่ะได้รู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ oh baby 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 ฉันคิดถึงเธอเอ้ยไม่ต้องเธอเธอ
ฉัน
คิดถึงเธอตอนไหน